คนวันอาทิตย์สถานการณ์โดยภาพรวมนะคะ ราชินีถือถ้วยค่ะ อาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือปรับปรุงหน้าที่การงาน ปรับเปลี่ยนการทำงาน บางคนอาจจะได้รับโครงการใหม่ๆ หรือบางคนอาจจะไปเริ่มต้นการทำงานใหม่ๆ ก็คงจะต้องปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมที่เป็นอยู่ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ข่าวดีที่คุณรอคอยแบบไม่คาดคิดไม่ว่าจะเรื่องของผลประโยชน์หรือเรื่องของหน้าที่การงานที่คุณรอคอยค่ะ แต่ราชินีถือถ้วยนะคะ ความตั้งใจความอุตสาหะมุมานะของคุณจะนำพาให้คุณประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ที่คุณทำนะคะ คุณจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานั้นไปได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ค่ะ บางท่านอาจจะอยู่ในช่วงที่บริวารหรือคนใกล้ตัวทำอะไรให้รู้สึกอึดอัดใจ หรือรู้สึกทำอะไรก็ไม่ถูกใจ การพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องระมัดระวังด้วย รู้สึกวิตกกังวลกับเรื่องของการเงิน เพราะว่าการเงินอาจจะรั่วไหลหรือมีเรื่องต้องใช้จ่ายเงินเยอะไพ่ ราชาเหรียญแสดงเห็น